สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูปลาทอดยำตะไคร้นะครับ วันนี้จะขอเอาใจคนที่ชอบทานสมุนไพรนะครับ เพราะว่าเมนูนี้ใส่สมุนไพรไปหลายชนิดเลยนะครับ เวลาทานก็จะหอมตลบอบอวนอยู่ในปากเลยนะครับ ได้รสชาติของสมุนไพรหลายๆชนิดนะครับ รวมกับน้ำยำที่รสชาติจี๊ดจ๊าดนะครับ อร่อยลงตัวเป็นอย่างมากเลยนะครับ ยิ่งได้ทานกับปลาทอดกรอบๆหอมๆแล้วนะครับ บอกเลยว่าหยุดไม่ได้จริงๆครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดปลากันก่อนนะครับ เราซื้อปลานิลมาจากตลาดนะครับ บางทีเราขอดเกล็ดมาแล้ว ควักไส้มาแล้วนะครับ แต่เราก็จะต้องมาขอดเกล็ดทำความสะอาดเพิ่มนะครับ อย่างบริเวณส่วนหัวหรือว่าบริเวณส่วนลำตัวนะครับ ที่เขายังขอดเกล็ดไม่เอี่ยมนะครับ เราก็ใช้มีดนะครับ ขูดขอดเกล็ดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ แบบนี้นะครับ บริเวณใต้ท้องนะครับ ส่วนใหญ่แม่ค้าเขาจะไม่ขอดเกล็ดมาให้นะครับ แล้วก็มาทำอีกรอบหนึ่งนะครับ การขูดแบบนี้นะครับ จะเป็นการขูดเมือกของปลาออกได้ออกด้วยนะครับ จากนั้นก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ควักล้างบริเวณไส้บริเวณท้องด้วยนะครับ พอแม่ค้าเขาควักไส้ออกมานะครับ เราจะเห็นบริเวณท้องเนี่ยนะครับ มันมีสีดำนะครับ เราก็ใช้แปรงสีฟันเก่านะครับ แปรงบริเวณท้องเนี่ยให้ขาวเลยนะครับ ล้างให้เอี่ยมล้างให้สะอาดเลยนะครับ ปลาของเราจะได้ไม่มีกลิ่นคาวนะครับ นี่นะครับ ท้องก็จะขาวสะอาดแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ล้างบริเวณที่ปากด้วยนะครับ เอาแปรงลงไปแปรงที่ปากเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็บริเวณเหงือกนะครับ ล้างเอาเมือกเอาสิ่งสกปรกที่อยู่ในเหงือกในปากเนี่ยเอาออกให้หมดเลยนะครับ วิธีนี้เราใช้กับทุกเมนูเลยนะครับ ที่เป็นทำเกี่ยวกับปลานะครับ มันจะทำให้ปลาเราไม่คาวนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียมวัตถุดิบนะครับ วันนี้เราใช้ปลา 1 ตัวนะครับ ประมาณ 8 ขีดนะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีฝรั่งนะครับ ถั่วเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในยำด้วยนะครับ มะนาวประมาณ 1 ลูกนะครับ ขิงนะครับ หั่นเป็นเต๋าเล็กๆนะครับ น้ำเชื่อมนะครับ เราใช้อัตราส่วนนะครับ น้ำตาลปี๊บ1ทัพพี น้ำเปล่า2ทัพพีนะครับ ผสมกันจนเป็นน้ำเชื่อมนะครับ วันนี้เราจะใช้2ทัพพีนะครับ ตะไคร้ซอย หอมแดงหั่นเป็นเต๋านะครับ มะนาวหั่นเป็นเต๋านะครับ พริกเขียวพริกแดงนะครับ ซอยนะครับ เดี๋ยวจะใส่ในยำด้วยนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ ประมาณ1ทัพพีนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาแล่ปลานะครับ เราจะแล่ปลาจากบริเวณหลังนะครับ ผ่าวนลงมาถึงบริเวณปลายหางนะครับ จากนั้นเราก็ใช้มีดนะครับ แซะเอาเนื้อกับก้างออกจากกันนะครับ นี่นะครับ เราผ่ามาถึงกลางตัวนะครับ เราก็ใช้มีดกดลงไปนะครับ ผ่าให้มันทะลุลงมาถึงข้างล่างเลยนะครับ ก็คือเราจะแบะปลาออกเป็น2ส่วนนั่นเองนะครับ พอถึงบริเวณหัวเราก็ออกแรงสักนิดนึงนะครับ กดผ่าครึ่งหัวเลยนะครับ จากนั้นก็ใช้มีดกรีดๆนะครับ แซะออกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หักแบะออกนะครับ นี่นะครับ แบะออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดแล้วก็พักทิ้งไว้สะเด็ดน้ำไว้นะครับ ระหว่างรอทอดปลานะครับ เราก็จะมาทอดถั่วก่อนนะครับ ใช้ไฟกลางๆนะครับ ทอดไปเรื่อยๆจนถั่วเหลืองสวยก็ยกขึ้นสะเด็ดน้ำมันนะครับ จากนั้นก็ตั้งไฟให้ร้อนเลยนะครับ พอร้อนแล้วเราก็เอาปลาใส่ลงไปทอดเลยนะครับ พอด้านหนึ่งสุกเราก็กลับด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ ทอดปลานี่เราใช้น้ำมันเยอะสักนิดนึงนะครับ ปลาก็จะไม่ติดกระทะนะครับ พอปลาด้านหนึ่งสุกนะครับ เราก็ค่อยๆแซะ ค่อยๆยกขึ้นนะครับ ปลาก็จะลอยขึ้นมาเองเลยนะครับ จากนั้นเราก็กลับทอดอีกด้านหนึ่งให้เหลืองสวยเลยนะครับ พอสุกทั้งสองด้านแล้วเราก็ยกขึ้นสะเด็ดน้ำมันรอไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันนะครับ ใส่น้ำเชื่อมนะครับ 2 ทัพพีครับ น้ำปลา 1 ทัพพีครับ น้ำมะนาวนะครับ ประมาณ 1 ลูกครับ จากนั้นนะครับใส่พริกจินดานะครับ สีเขียวสีแดงซอยนะครับ แล้วก็ตะไคร้ซอย ขิงซอยนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็ใส่หอมแดงนะครับ มะนาว คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ชิมรสชาตินะครับ ถ้าได้รสชาติที่ชอบแล้วนะครับ เราก็ใส่ ต้นหอมแล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ ตามด้วยถั่วทอดครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ไม่ต้องคนเยอะนะครับ เดี๋ยวผักเนี่ยจะช้ำก่อนนะครับ พอได้ที่แล้วเราก็ไปตักราดที่ตัวปลาเลยนะครับ เมนูนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบทานสมุนไพรนะครับ เคี้ยวเพลินมากนะครับ ได้ทั้ง ความมันของถั่วนะครับ แล้วก็ความแซ่บของน้ำยำนะครับ แถมได้ความหอมของขิง ของหอมแดงนะครับ แล้วก็ยังมีความเปรี้ยวความ ขมนิดๆของเปลือกมะนาวนะครับ มันช่วยชูทำให้ยำเนี่ยมีความอร่อยขึ้น อีกเยอะเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบทานเป็นกับข้าวก็ได้นะครับ เป็นกับแกล้มก็ดีมากเลยนะครับ รับรองว่าถ้าใครที่ชอบทานสมุนไพรเนี่ยทานไม่หยุดแน่นอนนะครับ อร่อยมากเลยเมนูนี้แนะนำเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ